ก็กราบสวัสดีนะผู้ชมนะครับพบกับผม BKC Channel แล้ววันนี้ก็จะมา แปลชื่อ ROV แบบยังไงเดีย ว่าภาษา ญี่ปุ่นกับภาษาไทยและภาษาอังกฤษเนี่ย มันจะอ่านออกเสียงยังไง ก็ไปดูกันเลย นี่เดี๋ยวเราเอาเป็นตัวแรกเป็น นครก่อนนะ นาคอสอ่านเป็นนครอะไรวะ นาคอส เดี๋ยว นาคอส เขียนยากเนี่ย TH นี่นาคอสใช่ไหม ใช่ใช่เดี๋ยวเราฟังภาษาไทย
เนโคร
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 เนโคร เดี๋ยวลองภาษาอังกฤษมั้ง
Necroth.
เนโครด เป๊ะ ภาษาอังกฤษ เอ้ยไม่ใช่ภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่น
ダクロー。
ดากิโน ทำไมต้องดากิโนเลยวะ มันพยางค์สองพยางค์เองไม่ใช่เหรออ่านไป 3-4 พยางค์บ้า เดี๋ยวเราเป็นตัวที่สองเลยกัน เอาเป็น นี่ซานิส ผมชอบเล่นมากตัวนี้ ซานิส ซา นิส นี่เราลองภาษาไทยก่อน
สานี
ซานิส <laughs> เหมือนเมาอ่ะ กินข้าวเช้ายังสิริ ไม่กินเดี๋ยวไปเลี้ยงให้ก็ได้นะ นี่ แซวเกินไปเอาภาษาอังกฤษ
Xanus.
เซเนส ภาษาอังกฤษแบบเป๊ะๆเลย ภาษาญี่ปุ่นมั้ง
ダニス。
สานินซื้อทำไมต้องมีซื้อด้วยวะ <laughs> ช่างมันเดี๋ยวเราเป็นตัวที่สามเลยแล้วกัน นี่มันอ่านว่าอะไรวะ เอ็กเซนกาป่ะไม่รู้อะช่างแม่ง เอ็กเซน เซน กา นี่ใช่ป่ะอันนี้ป่ะ ฟังภาษาไทย
แอเซนกา
กะเซนกา อะไรจะกินกา อะไรจะกินกา
แอเซนกา
อะไรใครกาก
แอเซนกา
<laughs> อะไรใครกากวะ ลองภาษาอังกฤษ
Azanka.
อาเซนกานี่ ภาษาญี่ปุ่น
アゼンカ。
อาเซนกาก อยู่ภาษาญี่ปุ่นนี่ไปอยู่กับภาษาไทยได้นะ เดี๋ยวลองเป็นตัวที่เท่าไหร่อะ ตัวที่1 2 3โอ้ช่างแม่งอะเปลี่ยนตัว เอาเป็นตัว ที่มันอ่านยากๆนี่นาตยาผมว่าแบบสิริไทยแม่งต้องอ่านเป็นนาตยาแน่เลย นี่นาตยา นาเทยาประมาณไหน นี่ภาษาไทย
นาเตายา
นาเจ้ายา
นาเตายา
อะไรทำไมต้องเต้ายาวะ <laughs> เดี๋ยวลองภาษาอังกฤษ
Natalia.
นี่นาทาเลีย โคตรเฟี้ยว ภาษาญี่ปุ่นมั้ง
ナタリア。
นาตาเลีย ผมมาเป็นภาษาไทยเลยนาตาเลีย ไปเป็นตัวต่อไป นี่มาเกงกล้า มาเกงกล้า ทำไมมันติดอะไรวะทำไมต้องให้พิมพ์ตรงนั้น อ่านไงวะ อ๋ออันนี้มะ เกงก้า นี่ลองภาษาไทยก่อน ซิริจะไป
เอ็มแกงกา
เอ็มเกงกามึงอ่านตัว
Okay.
M ด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวลองภาษาอังกฤษมั่ง
Mganga.
นี่เอ็มเกงกาหรือว่ามันอ่านอย่างงี้จริงๆวะเอ็มเกงกา ทำไมคนอื่นเขาอ่านมาเกงกากันเนี่ยวะ ลองภาษาญี่ปุ่น
Mganga.
ภาษาญี่ปุ่น
Mganga.
เอ็มเกงกาอ๋อมันอ่านอย่างงี้เหรอมาเอ็มเกงกา ก็เพิ่งรู้นะเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นนะ เอาเป็น ชื่อเฟี้ยวๆหน่อย นี่ตัวนี้ผมเคยมีประวัติผมเคยอ่านมันว่าไดโอชาน <laughs> ยังหาตัวเองไม่หยุดเลยเนี่ย เดี๋ยวมาลองอ่านเดี๋ยวมาลองเขียนชื่อมัน เอา ผมก็อ่านแต่อ่านตรงตัวเลยอะ ได เขียนอย่างนี้ปะวะ ไม่ใช่ไม่ใช่เขียนอย่างนี้ นี่ไดโอ มันอ่านว่าเกลเซียนผมไปอ่านมันไดโอชานเฉยเลย อ๋อไม่มีอีนี่มา เดี๋ยวลองเป็นภาษาไทยก่อน เตียวเสียน <laughs> อะไรคือเตียวเสียน
เตียวเสียน
เตียวเสียน แบบซีรีเมาส์แน่นอนอะจังหวะนี้ เดี๋ยวลองเป็นอังกฤษ
Dowjin.
เจลเซนนี่ ภาษาอังกฤษนี่รู้สึกว่าจะอ่านสตรองทุกตัวเลยนะ ภาษาญี่ปุ่นมั้ง
タイヤちゃん。
ใครอยากกินไก่ย่างนะ
タイヤちゃん。
<laughs> ตัวต่อไปปวดหัว เอาเป็น ไม่เอาอันนี้มันยากไป นี่เซอร์ฟิลเซอร์ฟิลอ่านว่าเซอร์ฟี่หรือเซอร์ฟิลนี่แหละ หรืออ่านว่าซีฟิลไม่รู้ นี่แล้วก็ เอสป่ะใช่เอสป่ะ นี่เดี๋ยวลองเอาเป็นภาษาไทยก่อน
สี่โอย
ไม่ใช่ ไม่ได้ซีโออ่านเขียนผิด ซีโอเฉย นี่อ่านอันนี้
สี่ฟีต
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 สี่ฟีตคืออะไรวะสี่ฟีต
สี่ฟีต
สี่ฟีตฟังภาษาอังกฤษมั้ง
Zephyrs.
เซเฟนนี่สตออย่างเดียวแหละที่หลังมันต้องเอาภาษาอังกฤษหรอกนะ ภาษาญี่ปุ่นมั้ง
ゼフィス。
เซฟิเซ แบบภาษา เป๊ะ นี่ตัวสุดท้าย เอาเป็น อ่านว่าอะไรอะชัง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 อะไรไม่รู้แม่ง ชังอะไรวะชัง ชัง แต่ว่าชังอย่างนี้ป่ะวะ เอก่อน ชัง ชังนา ชังนาชังนาปะมันอ่านอย่างงี้ปะชังนามั้ง
ชอนา
อะ
ชอนา
อะไรใครจะถอนนานะ
ชอนา
ถอนนา จะไปถอนนาก็รีบไปไปสิริ นี่ลองภาษาอังกฤษ
Junior.
ช่างเนี่ยอย่างเงี้ยลองภาษาญี่ปุ่น
ショーニャー。
ถอนหญ้าอันนี้ไม่ได้ถอนนาอันนี้ไปถอนหญ้าโอเคเลย <laughs> ก็ขอพอแค่นี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเป็นกำลังใจให้บ๊ายบายไปแล้ว